สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ คลิปในวันนี้ก็จะเป็น Collective สำหรับคนที่โสด แล้วก็คนที่มีคู่ก็สามารถดูได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนโสดแค่อย่างเดียวหรอก เพราะว่า บางครั้งคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาก็ไม่ทราบว่าคุณโสดหรือไม่โสดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วดู <laughs> เดี๋ยวนะลิ้นพันกัน ดูได้ทั้งโสดและก็ไม่โสดเลยโอเค แล้วก็ดูได้ทุกราศีนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคิดว่าแหมอยากจะมาอัปเดตว่าใครจะเข้ามาในชีวิตของเรา ก็ดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ มาแล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่อง โดยการดูโฆษณาแล้วก็กด Super Thanks ให้เราก็จะได้มีทุนทรัพย์ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเลยดีกว่าว่าวันนี้พลังงานจะอัปเดตไปในทิศทางไหนนะคะ โอเคเลย ค่ะ มา <laughs> วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสด และก็ไม่โสดก็ดูได้นะจ๊ะ มาดูซิมีใครแอบสนอกสนใจ แอบหลงรักแอบชอบ และจะทำอะไรไหม จะเข้ามาทักทายหรือเปล่านะคะ มาดูซิ โอ้ ลึกลับจังเลย <laughs> The High Priestess ค่ะ Upright แล้วจะทราบไหมคะว่าใครคะเนี่ยทำไมคุณจะต้องทำตัวลึกลับขนาดนี้ Four of Wands Upright ว้า ใครเนาะลึกลับ อ่ะ <laughs> The Chariot ค่ะ ดูเหมือนจะมีการ take action อยู่นะ คนคนนี้ แม่ แต่ลึกลับนะคะ นั่นไง King of Wands Upright คุณขา หน้าตานี้ถ้าเห็นแล้วคือมันใช่เลยนะสำหรับคุณน่ะFive of Pentacles Reverse นะคะ แหมดูเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยคนคนนี้ ระวังสักหน่อยเนาะ Nine of Pentacles Reverse ค่ะ ทำอะไรไม่ค่อยคิดหรอกดูแล้ว <laughs> จริงๆ เดี๋ยวจะบอกว่าลึกลับตรงไหน Six of Wands Reverse ว้าวคุณพลังงานโหดร้ายทารุณมาก The Devil อัพไรให้ระวังนะจ๊ะคนคนนี้ เดี๋ยวจะมีอะไรแนะนำเยอะเลย แล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆที่คนไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่ The Hierophant Reverse ค่ะ มา Ten of Cups Reverse โอเค เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วล่ะ ไม่ได้เป็นพลังงานใหม่ๆ เป็นคนที่ อ่ะ บอกตรงๆเลย ก่อนที่เขาจะมาสนใจคุณ คุณน่าจะไปสนใจเขาก่อน และคนคนนี้มีคนติดตามเยอะนะคะ มีคนสนอกสนใจเขาค่อนข้างเยอะ เพราะดูจากพลังงานของเขาแล้ว เขาเป็นคนที่ ดูดีมาก มากๆเลย อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับคุณแล้ว อ่ะ ไปไกลกว่าคุณนั่นแหละ <laughs> อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะคะ ไปไกลในที่อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆด้วย แต่อาจจะเป็นเรื่องความ popular ก็เป็นได้นะคะ ที่เขามีคนเข้ามาหาเขาเยอะกว่า เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลย คนคนนี้ เป็นคนที่คุณอาจจะนะคะ ใช้คำว่าอาจจะ มีความสนใจในตัวเขาอยู่บ้างแล้ว หรือไม่ก็ยังไม่ได้สนใจอะไร แต่พอเห็นโปรไฟล์เขาเห็นอะไรต่างๆ คุณจะเกิดความสนใจอย่างรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์แบบนี้เหมือนเป็นเดจาวูเบาๆ เพราะ มีคนมาดูดวงส่วนตัวแล้วเจอเหตุการณ์ประเภทเดียวกัน เยอะมาก ต้องใช้คำว่าเยอะมากจริงๆ หนุ่มสาวหน้าตาดี โปรไฟล์ดี เข้ามาทำความรู้จักนะคะ อันนี้ตามเนื้อเรื่องนะ ตามไพ่ แล้วคนคนนี้เข้ามา จะมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขากับคุณสามารถคบกันไปต่อยาวๆได้ อันนี้ถือว่าเป็นคำเตือนด้วยนะคะ เราอยากให้คนที่เข้ามาดูดูให้จบ เพราะอย่างที่เราบอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าไพ่ มันเกิดขึ้นในความเป็นจริงเยอะมาก ผู้ชายไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะคะ อ่ะ อย่างที่บอกคนคนนี้ดูดี มีคนติดตามหน้าที่การงานดีอนาคตดูไปไกล และประเด็นคือไม่มีความขาดแคลนอะไรใดๆเลย โดยเฉพาะผู้คนรอบๆข้าง แต่เขาจะเป็นคนที่พูดเป็น เขาจะเป็นคนที่น่าคบหา และเป็นคนที่น่าติดตาม เพราะตัวเขาจะมีความลึกลับอยู่ในตัวพอสมควร ถามว่าเป็นคนลึกลับไหมก็ไม่ แต่ดูเหมือนเป็นคนที่เก็บความลับอะไรไว้เยอะมากกว่า แต่บุคลิกภาพภายนอกของเขานะคะ ถ้ามองกันตามความเป็นจริงแล้ว แบบไม่เข้าข้างเขาแล้วก็ไม่เข้าข้างเรา เขาจะค่อนข้างดูเป็น playboy playgirl ตัวพ่อตัวแม่เลยเช่นกัน ไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าคนเข้าหาเขาเยอะแค่อย่างเดียวนะคะ แต่ตัวเขาเองเขาก็เข้าหาคนเยอะด้วย เพราะค่อนข้างมั่นหน้ามั่นโหนกแล้วก็ มั่นใจในตัวเอง ปัญหาก็คือ คนแต่ละคนที่เขาเข้าไปส่วนใหญ่ เขาไม่ได้เข้าไปเพื่อที่จะคบยาวๆ แต่เขาเข้าไปเพราะเขาต้องการพลังงานของ The Devil The Devil ในที่นี้หมายถึงเรื่อง 18 บวก หรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องฉาบฉวยทั่วๆไป อันนี้ในกรณีอื่นๆด้วยนะคะ อย่างตอนนี้กัญชงกัญชาอะไรก็ว่าไปเนาะ อาจจะเป็นการนี้ด้วยสำหรับบางคนที่ใช้ อันนี้เราพูดขึ้นมาเผื่อเฉยๆนะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยมีเยอะหรอก ส่วนมากจะเป็นเรื่อง 18 บวกมากกว่า แต่ที่เราจะต้องยกขึ้นมาเพราะว่าไพ่ใบนี้ มันแทนเรื่องสิ่งเสพติดแล้วก็เรื่องอื่นๆได้ด้วยเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่เรากำลังจะเตือนสาวๆ หนุ่มๆเราไม่ค่อยห่วงหรอก เราจะห่วงอย่างเดียวเลยก็คือ เกิดคุณไปพัฒนาความรู้สึกแล้วคุณไป support เขาในฐานะใครสักคนหนึ่งที่เขาคิดว่าเป็นแค่ FC มันจะยาก เพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างที่เราแจ้งไป 2-3 รอบ บ่อยมาก ถ้าเป็นผู้ชายนี่หมดตัวเลยค่ะ <laughs> จริงๆ เงินกระจุยเลย เพราะอะไร เพราะบางทีเขาก็แค่พูดหวานๆกับเรานิดนึง ส่งรูปวับๆแวมๆมาให้ดู อาจจะพร้อมเพย์เลย โอนมา 20,000 อะไรอย่างเงี้ย บ่อย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เนาะ ระวังให้ดี เพราะอย่างที่แจ้งไปคือเขาจะปากหวานมากๆเลย แล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณสวยที่สุดในโลก เป็นคนที่มีความสำคัญสำหรับเขาที่สุดในโลก และทำให้รู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในตัวของเราสองคนที่จะพัฒนาร่วมกันไปได้ แล้วประเด็นคือนะคะ คุณจะไม่ต้องเหนื่อยตามเขาเลย เพราะเขาจะตามคุณนะคะ ตามตามตาม ทำให้คุณเห็นถึงความสำคัญที่คุณมี นั่นแหละ แล้วก็สำคัญจริงๆ มากๆด้วย แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะมีเริ่มต้นคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว ให้สถานะว่าตอนนี้เราดูใจกันอยู่นะ เราเป็นคนคุย จากนั้นก็อาจจะมีการนัดแนะกันไปข้างนอก สุดท้ายแล้วจบลงที่ 18 บวก หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเขายังต้องการอยู่ ถ้าของขาดเขาก็จะทักมา แต่ถ้าเขาไม่ต้องการเขาก็จะค่อยๆลางเลือนหายไป แล้วคุณก็จะมาดูดวงว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ อันเนี้ยไม่ชัดเจนจริงๆเลย เพราะอะไร เพราะมาตั้งแต่แรกก็มาแสดงให้เห็นแล้วว่า เดี๋ยวเราจะมีอะไรร่วมกันยาวๆ แต่พอสุดท้ายไปมีอะไรจริงๆแล้วก็หายสาบสูญ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ความลึกลับมันอยู่ตรงนี้ ลึกลับตรงไหน ตรงที่ได้สิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาก็หายไป แต่พอเมื่อใดก็ตามที่เขาเหงาหรือของขาดเขาก็จะกลับมา เอาตรงๆเราไม่ชอบพลังงานนี้เลย มันไม่ใช่พลังงานลบนะ ถ้าลบเขาไม่มาบอกคุณก่อน เขาจะให้คุณไปเจอเอง แต่มันจะลบตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงที่ ไพ่ออกมาเตือนแล้ว character ตรงอะไรหลายๆตรงทุกอย่างตรงมาก แต่คุณก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาจะรักคุณจริงๆ แล้วคุณก็รีบลัดขั้นตอนให้เขาไปก่อนก่อนที่จะได้สถานะอันนี้นะคะ อันตรายมาก เพราะเราจะพูดอยู่เรื่อยๆเสมอเลยกับสาวๆ กับผู้ชายไม่ห่วงหรอก ผู้ชายชอบด้วยซ้ำที่ถูกลัดขั้นตอน <laughs> จริงๆ เพราะมีแต่ได้ไม่ค่อยมีเสีย แต่สำหรับผู้หญิง เราเตือนเสมอ อย่าลัดขั้นตอนค่ะ เพราะถ้าคุณลัดขั้นตอนปุ๊บคุณจะไม่มีทางได้เขามาเป็นตัวเป็นตนเลย ยกเว้นเขาจะเหงา ยกเว้นเขาจะของขาด เขาก็จะเห็นความสำคัญกับคุณแค่นั้น ดังนั้นแล้วนะคะสาวๆเอ๋ยในฐานะที่เราก็โตมากแล้วเนาะอายุก็เยอะแล้ว เป็นพี่แบบเยอะเลยส่วนมากที่เข้ามาดูกับเราบางคนเรียกเราว่าน้อง แต่เราเป็นพี่เยอะด้วย <laughs> จริงๆ ดังนั้นเราจะขอเตือนจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ทั้งพี่ชายเราทั้งพ่อเราพ่อเราเจ้าชู้มากเพราะเขาเป็นคนหล่อมากแล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วย อันนี้เราพูดมาตั้งแต่เราทำคลิปแล้ว ดังนั้นมันไม่มีใครให้คำแนะนำผู้หญิงได้ดีกว่าผู้ชายที่ popular และหล่อและมีอะไรต่างๆที่ผู้หญิงอยากได้นึกออกไหมเอ่ยนั่นก็คือพ่อเราแล้วก็พี่ชายของเราเอง จะสอนเราอยู่ตลอดเวลาว่าผู้ชาย ส่วนมากเลยนะคะ เข้ามาใหม่ๆ อาจจะยังไม่ได้อยากได้ผู้หญิงถึงขั้นแบบโอ้ยคบหาสมาคมกันเป็นฟงเป็นแฟนหรอก แต่สิ่งหนึ่งล่ะที่ผู้ชายต้องการ อันนี้เราไม่ได้เหมารวมทุกคนนะคะ คนที่ฟังอยู่ถ้าเป็นผู้ชาย ก็ปล่อยผ่านไป เราเอาแค่ใน part ของคนประมาณนี้ แต่ในขณะที่ผู้หญิงอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างของผู้ชาย อยากได้ความรักอยากได้นู่นได้นี่ มันสวนทางกัน ดังนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้ใจเขา อยากเอาชนะใจเขา คุณอย่าเพิ่งไป offer เรือนร่างของตัวเองให้เขาไปก่อน เราเจอบ่อยเลยที่เล่นกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่คิดอะไรหรอกค่ะ คุณคะ เชื่อเรา ถ้าคุณไม่ได้ทำงานขายบริการนะคะ มันมีความรู้สึกทั้งนั้นแหละค่ะ ขอโทษนะคะ อันนี้ไม่ได้เหยียดคนทำงานขายบริการ เราแค่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่า อันนั้นคืองานเขา แต่อันเนี้ย มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าด้อยค่าความรู้สึกของตัวเอง อย่าเล่นกับความรู้สึกของตัวเอง เพราะคนคนนี้คือไฟและเป็นไฟจริงจัง และสุดท้ายแล้วคุณจะไม่ได้อะไรจากเขาเลย เพราะไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากว่า The Hierophant ก็ reverse แถม Ten of Cups ที่คุณหมายปองไว้ก็ reverse อีก ให้ระวังเนาะ อย่าลัดขั้นตอนนะคะ จริงๆ มีมาเยอะมากเลย แล้วมา ฟูมไฟกันแล้วว่าหนูน่าจะเชื่อพี่ไทนี่ตั้งแต่แรก ก็พี่บอกหนูแล้วลูก บางคนมาด่าเราก็มีว่าเราอิจฉา เจ้าจะอิจฉาเพื่อ <laughs> ใช่ไหมคะกับการนอนกับผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องน่าอิจฉาเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นห่วงจริงๆโดยเฉพาะน้องๆที่เข้ามาดูนะคะลูกอย่าไปลัดขั้นตอนเชื่อพี่ให้วัยมันเลยขึ้นไปก่อนเหมือนพี่แบบแก่แล้วอะแก่แล้วแล้วเราก็มีตังค์เรารวยแล้วเรามีทุกอย่างแล้วอะจะไปทำอะไรหรือแม้กระทั่งซื้อกินอะค่อยว่ากันแต่ถ้ายังอยากได้ชีวิตปกติแบบผู้หญิงทั่วๆไปที่อยากแต่งงานมีลูกมีเต้าอย่าเอาความรู้สึกไปแลกกับตรงนั้นนะคะด้วยความเป็นห่วงจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกถ้าแก่ๆไปแล้วเหมือนเราอะโตไปแล้วแล้วไม่ได้คิดที่จะมีใครแล้วว่าจะไปซื้อกินหรือจะไปอะไรกับใครก็ว่าไปมันจะไม่เหมือนกันละเพราะผู้หญิงที่เขาโตมากๆขึ้นไปแล้ว เขาจะมีจุดยืนของเขาที่ชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตว่าเขาจะไปอะไรยังไงต่ออย่างเราเองเราก็มีจุดยืนว่าเราไม่อยากมีแฟนในขณะเดียวกันเราก็ไม่ไปมีกุ๊กกิ๊กแบบนี้ด้วยอันนี้เราไม่ได้หมายความว่าตัวเราดีเราแค่จะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆว่าเราจะต้องรู้ก่อนอันดับแรกว่าสิ่งที่เราจะต้องการจริงๆในชีวิตของเราคืออะไร นะคะ บางคนแค่ไป boost ego ตัวเองเฉยๆในการที่ไปอยู่กับคนนั้นทีคนนี้ที boost ego ตัวเองเพราะทำให้ตัวเองรู้สึกสวยทำให้ตัวเองรู้สึกหล่อที่มีคนมาสนอกสนใจเพราะฉะนั้นอันนี้คือการทำลายตัวเองอย่างหนึ่งเนาะ นะคะมาด้วยความเป็นห่วงจริงๆ มาดูซิพลังงานนี้มีอะไรที่อยากจะบอกอีก Two of Pentacles upright แล้วเขาไม่ได้มีแค่คุณนะคะที่รักบอกเลยนะจ๊ะอันนี้น่าเป็นห่วงจริงๆเราค่อนข้างซีเรียสกับคลิปนี้นะเพราะเรา ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครอีกหลายคนเลยอย่างที่เราบอกมาซ้ำๆมาดูดวงเราก็มีความเสียใจอยู่ตรงนั้นนะคะบางทีหัวเราะจนเจือนนั่นแหละคือความเสียใจที่เขาแสดงออกมาโดยการหัวเราะ เราเข้าใจนะความรู้สึกมันทรมาน มันไม่ค่อยมีผู้หญิงคนไหนหรอกที่แบบ ไปนอนกับผู้ชายแล้วก็ ไปนอนซ้ำนอนซากกับใครก็ได้นึกออกไหมคุณมันมีความรู้สึกทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปเล่นกับความรู้สึกของตัวเองนะคะเนาะ อันมามีอะไรเพิ่มมาอีก Ace of Cups มันจะมีคนใหม่กว่านี้เข้ามา รอคนที่ใหม่กว่านี้ไม่เอาคนนี้นะคุณนะ มันมีคนที่จริงจังอยู่ใจเย็นๆค่อยๆเลือกไปค่ะ ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงเรามีสิทธิ์เลือกทั้งนั้นแหละต่อให้คุณเป็นผู้ชายคุณมาดู คุณก็มีสิทธิ์เลือกแล้วเราพูดตรงๆนะคะสาวๆดูเยอะกว่าผู้ชายเนาะอันนี้เราขออนุญาตพูดแทนผู้ชายด้วยในฐานะที่ที่บ้านเรามีแต่ผู้ชายเยอะๆพ่อเราเอ่ยพี่ชายเราเอ่ยจะบอกเราอยู่เสมอว่าเฮ้ยเห็นเขาเป็นผู้ชายเขาก็ไม่ได้พร้อมที่จะแก้ผ้ามี18บวกกับใครหรอกนะ ผู้ชายบางคนจริงๆอ่ะความรู้สึกไม่ได้เขาก็ไม่แตะผู้หญิงก็มี เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงก็ต้องเข้าใจด้วยว่าในบางครั้งเลยนะ การที่คุณไปแก้ผ้าให้เขาดูส่งรูปอะไรไปอ่ะ มันไม่ได้จะทำให้ผู้ชายทุกคน อยากได้เราต้องใช้คำนี้ดีกว่า ผู้ชายเขาก็มีหัวใจเหมือนกันเนาะอันนี้คือพูดเผื่อผู้ชายด้วยนะคะเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยผู้ชาย ถ้าเห็นผู้หญิงมันก็พร้อมที่จะเอามันไม่ใช่อย่างนั้นเขาก็เลือกเหมือนกันก็เหมือนผู้หญิงนี่แหละมันไม่ได้ต่างกันหรอกเพียงแค่เขาท้องไม่เป็นแต่ปัญหาคือเขาทำให้คนอื่นท้องเป็นเท่านั้นเอง ดังนั้นนะคะเนาะ เข้าใจกันสักหน่อยนึงแล้วก็คุณผู้ชายเองก็เหมือนกันถ้าดูคลิปอยู่เนาะคุณไปเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่คิดจะจริงจังกับเขาอย่าไปขายฝันให้บอกเขาไปตรงๆเลยว่าต้องการอะไรผู้หญิงสมัยนี้รับได้หมดแหละให้ตรงก็พอ โผล่เข้ามา ต้องการอะไรอ่ะอ๋อเซ็กก็พอโอเค อ่ะถ้ามันได้มันก็ได้ไงแต่ถ้ามันไม่ได้มันไม่ใช่ก็ต่างคนต่างไปให้เกียรติซึ่งกันและกันจะง่ายกว่าเนาะ มา Seven of Cups upright ต่อไปจะมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณเยอะมากขึ้นนะคะ ไอ้ตาคนเนี้ยมันอันตรายมันก็ต้องเลยออกมาเยอะกว่าชาวบ้านเขานิดนึง แต่สำหรับที่เหลือที่ดีๆพลังงานเขาไม่ได้ดูอันตรายขนาดที่เราจะต้องมานั่ง แนะนำหรือเป็นห่วงคุณ10กว่านาทีแบบนี้มันไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหลือๆที่ตามมาหลังจากที่คุณอาจจะได้เจอหรืออาจจะไม่ได้เจอก็ตามจริงๆแล้วเราภาวนาอย่าให้ได้เจอเลยเพราะว่า เข้ามาแล้วเป็น toxic กับชีวิตของคุณมากๆเนาะดังนั้นแล้วขอให้ skip ตรงนี้ไปแล้วก็ไปเจอคนที่ดีๆที่จะเข้ามาเลยดีกว่าประเด็นคือไม่ได้มีคนเดียวจะมีมาเรื่อยๆดังนั้นแล้วเลือกดีๆสักหน่อยนึงนะคะเพราะไม่ได้หมายว่าทุกคนเข้ามาพูดดีกับเราขายฝันกับเราแล้วเขาจะทำได้ทุกคนแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาที่คนเดียวมันอยู่กับที่ตัวเราเองด้วยว่าเฮ้ยระหว่างทางที่เราคุยกันที่เรามานั่งทำความรู้จักกันเนี่ยเรามีอุปนิสัยที่มันน่ารักหรือเปล่าเพียงพอที่จะได้รับความรักดีๆจากใครสักคนหนึ่งที่ดีๆด้วยไหม เพราะมันมีอีกนั่นแหละเป็นปกติมนุษย์เลยเราเองก็เคยเป็นตอนเราเด็กกว่านี้ พอเห็นเขาพูดดีด้วยหน่อยเขานู่นเขานี่เขานั่นเราก็จะเริ่มมีนิสัยงอแงเอาแต่ใจตัวเองแล้วพอมันเป็นแบบนี้เขาก็เหนื่อยนะคะทั้งชายทั้งหญิงแหละเป็นทุกคนเลย เราเองก็มีเวลาเราไปจีบใคร เราก็จีบไปเรื่อยนะโสดเนาะ บางทีก็ไปจีบพอคุยกันไปกันมางอแงละมันเริ่มไม่ใช่มันเริ่มมีดราม่ามีนั่นมีนี่เราก็หมดความสนใจเพราะฉะนั้นแล้วอยากได้ความรักที่ดีเราก็ต้องพร้อมที่จะมีความรักที่ดีๆด้วยโดยการไปปรับบางสิ่งบางอย่างให้มันน่ารักขึ้นเนาะ มามีอะไรให้ดูอีกคะวันนี้เราจะไม่เปิดไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางกายภาพนะคะเพราะว่ามันมีหลายบุคคลเหลือเกินเนาะ Two of Swords Upright คนอยู่รอบๆตัวคุณตอนนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าหาคุณเป็นเรื่องเป็นราว แล้วเป็นคนที่อยู่นอกสายตาคุณด้วย เพราะคุณอาจจะไม่รู้จักเขาเลย แต่เขารู้จักคุณ ไม่ว่าจะเป็นบนโลกออนไลน์ก็ตาม หรือเดินผ่านกันไปผ่านกันมา แล้วเพื่อนของเพื่อนรู้จัก แล้วก็อ้อคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็แอบปิ๊งกันเนี้ย มี แต่เดี๋ยวเขาก็จะมาแสดงตัวตนเอง เพียงแต่ปล่อยให้ช่วงเวลาที่พลังงานของคนคนแรก ผ่านไปก่อน เพราะดูเป็น toxic มาก นะ ถึงแม้ไอ้จากเจ้าตัวเขาเองอ่ะอาจจะเป็นพลังงาน toxic แหละ แต่พลังงานที่ไพ่ส่งมา มันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เพราะเป็นการเตือนเราไว้ก่อนว่า อย่าลัดขั้นตอน เพราะคนคนนี้ไม่พร้อมจะมีใครหรอก เขายังอยากจะไปเรื่อยเปื่อยอยู่ มา มีอะไรเพิ่มเติมคะสำหรับคนน่ารักน่ารัก Queen of Swords ยังไม่ได้คุยกันด้วย เป็นคนใหม่จริงๆ อาจจะเคยเห็นกันแวบๆในโลกออนไลน์หรือเดินสวนทางกันนะคะ แต่ยังไม่ได้มีการสนทนาเป็นเรื่องเป็นราว แต่มีนะ เดี๋ยวจะมาแล้ว Knight of Swords ค่ะ คนคนนี้เตรียมพร้อมที่จะเข้าหาคุณด้วยเช่นกัน แต่อย่าลืมนะ คุณอย่าให้ใครเข้ามา คุณจะต้องสร้างความพร้อมให้ตัวเองด้วย ถ้าคุณแสดงออกว่าคุณหงุดหงิด ไปโพสต์แต่เรื่องหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย หรือเดินผ่านหน้าใครก็ตามแต่คุณหงุดหงิด เขาก็ไม่กล้าเข้ามา เขากลัวจะโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบ เพราะฉะนั้นแล้ว ระหว่างที่คุณอยากให้คนคนนี้เข้ามานะคะ หมายถึงคนที่ดีๆนะ คุณเองคุณจะต้องปรับอารมณ์ของตัวเองด้วย เพราะเราไม่แน่ใจว่าอารมณ์ของคุณเป็นแบบไหน แต่ที่แน่ๆ คนที่ดีๆ ที่เขาจะเข้ามาเนี่ย เขาก็รอจังหวะอยู่ ถ้าใช้คำว่ารอจังหวะ นั่นแสดงว่ามันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อารมณ์คุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะคะ ด้วยความกดดันต่างๆ รอบๆตัวนั่นแหละ อันนี้ก็ค่อยๆไปปรับเอาเนาะ ขออีก3ใบสุดท้ายนะคะ Seven of Pentacles Reverse อยากทุ่มเทให้นะคะ เวลาต่างๆ แต่ยังไม่ได้ทำเพราะยังไม่ได้เข้ามา ประเด็นเลยคือเตรียมพร้อมจริงๆ คนคนนี้เข้ามาจะไม่มาจ้อแจ๊จ้อแจ๊แบบอันแรกนะคะ คงไม่ได้เข้ามาทักทายหาคุณทีแบบโอ้โหตามคุณเวอร์วังอลังการขนาดนั้น แล้วที่สำคัญเลยถ้าเข้ามาคงจะไม่ได้นัดเจอคุณแบบรวดเร็วมากด้วย เพราะสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณไม่ได้เรื่อง 18 บวก สิ่งที่เขาคาดหวังคือความรู้สึกดีๆ ที่มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ ศึกษากันไป จากนั้นพอเราคุยกันสักระยะหนึ่งแล้ว ค่อยชวนกันไปออกเดท ดูไม่รีบ ดูค่อยเป็นค่อยไป แล้วไอ้ที่ไม่ค่อยรีบแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตื่นเต้น คนมักจะชอบอะไรตื่นเต้น เช่น อุ้ยตาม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 เยอะตามเยอะ ทำให้เรารู้สึกสวยรู้สึกหล่ออะไรอย่างเงี้ย แต่อะไรที่มันรวดเร็วเกินไป มักจะจบลงรวดเร็วมากเช่นกัน ดังนั้นระวังนิดนึงเนาะ แต่ถ้าช้าเกินไปอย่างเราก็ไม่ไหวนะคะ6 ปี จีบชาวบ้านเขาอยู่6 ปีค่ะ ทุกวันนี้ฉันก็ยังอยู่ที่เดิม เขาก็แบบปล่อยด่าบอกเราเลยว่า เธอไปตายซะ <laughs> จริงๆนะ บอกให้เรา go F yourself <laughs> มันเยอะไปนะมันนานเกิน มาสุดท้ายนี้ The Hangman อีกไม่นานเท่าไหร่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปปรับอารมณ์ของตัวเองได้ เดี๋ยวเขาก็มา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันอยู่ที่ divine timing ด้วย มนุษย์เราก่อนที่เราจะไปได้เจอของดีๆจริงๆนะคะ บางทีก็ต้องไปเจอเสือสิงกระทิงแรดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายไปหมดเลย เจ็บเจ็บแล้วเจ็บอีกซ้ำซาก จนสุดท้ายมาคิดว่าความรักนี่ฉัน give up แล้วค่ะ ยอมแพ้ แล้วอยู่ๆใครก็ไม่รู้โผล่เข้ามา ดังนั้นนี่แหละค่ะ คือคนที่คุณตามหาอยู่ ใจเย็นๆเนาะ divine timing แล้วก็ไปปรับอารมณ์ตัวเองสักหน่อยนะคะ มาทุกคนหวังว่าคงไม่รำคาญกันนะคะสำหรับคำแนะนำเพราะเราเป็นห่วงจริงๆ เราอยากให้ แหมเวลามาดูดวงมันก็ได้ตังค์อะเนาะมันไม่มีใครไม่ชอบหรอกแม้กระทั่งมาดูในคลิปก็เหมือนกันได้ค่าโฆษณาก็ได้ตังค์กรุบกริบมันก็ไม่ได้เยอะแต่มันกรุบกริบ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเราชอบเงินไหมเราก็ชอบนะชอบมากๆด้วย แต่ในความเป็นจริงเราก็อยากให้ทุกคนเจอความรักที่ดี มากๆเช่นกันไม่อยากให้แบบต้องแบบเฮ้ย เล่นกับความรู้สึกตัวเองบ้างมานั่งโกหกตัวเองว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่ามันจะดีขึ้นสุดท้ายกลายเป็นเรื่องเสียเวลาไป <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามรวมไปถึงตัดสินใจไปเจอใครสักคนหนึ่งด้วย และหลังจากไปเจอการตัดสินใจที่จะมีอะไรกันอันนี้สำคัญเนาะอย่างที่เราบอกจริงๆมันยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วล่ะแต่อย่าลืมว่าสมองผู้ชายก็ยังเหมือนเดิมนะคะและผู้ชายก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสมองผู้หญิงก็เหมือนเดิมเช่นกันเหมือนเดิมเป๊ะเลยยุคสมัยเปลี่ยนแค่ไหนก็ตามความรู้สึกมนุษย์มันก็คือความรู้สึกอยู่ดีเพราะฉะนั้น ต่อให้คุณมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่สามารถขับพาคุณไป ดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่งได้คุณก็ยังมีความรู้สึกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาความรู้สึกของตัวเองมาเล่นเนาะ ถนอมมันไว้เยอะๆนะคะเพราะถ้าเรายังเล่นกับความรู้สึกของตัวเองนั่นหมายความว่าเราเองก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาย่ำยีความรู้สึกของเราเช่นกัน รักตัวเองมากๆนะคะทุกคนเป็นห่วงนะ โอเคนะคะถ้ารักกันชอบกันนะคะอย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องในการดูโฆษณาแล้วก็กด Super Thanks ให้เราจะได้มีตังไปซื้อไพ่มาอ่านให้เพิ่มๆเลยเพราะเราจะเป็นนิสัยอย่างหนึ่งคือขี้เบื่ออ่านไพ่เดิมๆแล้วเบื่อ <laughs> อยากเปลี่ยนแล้วก็ค่อยวนกลับมาอันใหม่อันเก่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ 63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63ใบราคา639บาทเท่ากันด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะสั่งซื้อได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุนบ๊ายบายค่ะ